สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้ว เป็นไงบ้างคะสบายดีกันไหมสาวน่าสบายดี หลังจากที่เมื่อวานไป ฉีดวัคซีนเนาะพี่น้องเนาะวัคซีนโควิดเข็มแรกกสิมาอัปเดตอาการว่าเป็นยังไงเนี่ยจังซี่เนาะสาวหน้านี่ฉีดของมันซิโนฟาร์มเป็นของซิโนแวคเนาะพี่น้องเนาะของจีนหมู่สาวหน้าที่ฉีดไปก่อนๆอยู่มาลดีฟเด้อค่ะอยู่มาลดีฟที่ฉีดไปก่อนๆเขาฉีดของเอสตราเซเนกาของอินเดียเนาะพี่น้องเนาะแต่สาวหน้านี่ฉีดนำหลัง ได้ฉีดของจีนสิมาเบิ่งอันว่าสิมาเล่าให้ฟังว่าอาการมันเป็นจั่งใดหลังจากฉีดแล้วแล้วก็ครบ 24 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะสาวหน้านี่ไปฉีดเมื่อวานประมาณบ่าย 3ตอนนี้ก็บ่าย 4 โมงของอีกมื้อหนึ่งก็ครบ 24 ชั่วโมงแล้วอาการของสาวหน้าบ่มีหยังเลยค่ะ แค่ปวดแขนแค่แบบว่า ฉีดเนาะ ฉีดเข้า กล้ามเนื้อเนาะเขาเอิ้นกล้ามเนื้อบ่ฉีดหัวไหล่นี่นะแค่ความรู้สึกว่าปวดนิดๆแค่นั้นเองแล้ว ก็คือฉีดวัคซีนทั่วไปเลยอาการสาวนาบ่มีไข้บ่มี อาเจียนบ่มีเวียนหัวบ่มีหยังบ่ปวดโตบางคนเขาสิแบบว่าถ้าอาการธรรมดาก็สิปวดโตถ้าผู้ใดหนักแน่ก็สิไข้มีเวียนหัวมีอาเจียนจังซี่เขาก็สิบอกว่าถ้าผลข้างเคียงเป็นจังซี่จังซี่จังซี่เธอก็ต้องไปหาหมอหรือว่าถ้าบ่หนักแรงเธอก็กินยาได้จังซี่นะแต่สาวนาบ่เป็นหยังปวดรู้สึกแค่ว่าปวดแขนนิดๆแม่นอัน ก็เฮ็ดหยังได้ปกติบ่มีหยังเลยนอกนั้น บ่มีอาการอิหยังเลย จังว่าภูมิมันขึ้นบ่ฮึ <laughs> ย้านเลยแต่ย้านบ่มีภูมิ <laughs> ถ้าขึ้นมันก็อยู่ได้บ่โดนดอกเขาบอกว่าถึงว่าฉีดแล้วก็มีภูมิอยู่ได้แค่5เดือน6เดือนไปถึงหาเรื่องให้กันเป็นหนูทดลองยาบ่ ส่วนเขาก็สิบอกล็อต บอกชื่อยี่ห้อบอกชื่อยี่ห้อบอกชื่อ ล็อตชื่อ ประมาณเวลาอิหยังประมาณนี้นี่คือโดสแรกถ้าเป็นโดส2เขาก็สิลองกรอกไปอีกติ ของบริษัทนี่วัคซีนตัวนี้ฉีดโดสแรกแล้วก็โดสที่2หลังจาก4ถึง6 week เขาก็สิให้ฉีดอีกต้องไปฉีดจังซี่สาวนาก็มาอัปเดตอาการส่ำนี้ล่ะค่ะว่า หลังจากฉีดแล้วนั้นสาวนาบ่มีอาการหยังเลยแค่ปวดแขนธรรมดา ปวดก็บ่แม่นว่าปวดแรงเด้ปวดแค่รู้สึกว่า ปวดหม่องมันฉีดแค่นั้นยังสามารถนอนทับนอนตะแคงได้สำบายบ่มีหยังบ่มีอาการข้างเคียงค่ะถ้าเข็มนี้ผ่านไปเดี๋ยวถ้าเข็มที่2เดี๋ยวสาวนาได้ไปฉีดอีกสาวนาสิมาอัปเดตเด้อค่ะว่าเป็นยังบ๊ายบายค่ะอัปเดตส่ำนี้แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย